ก่อนเริ่มเลี้ยงโคนมเบื้องต้นมีวิธีการอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ทาง อิเซกิ แมสซี่ เจพีที แทรกเตอร์ นะครับ โคราชปากช่องลพบุรีลำนารายณ์ จะมาเล่าเรื่องการเลี้ยงโคนมหรือวัวนมนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พวกเราเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องของวัวนมก่อนนะครับ ว่าวัวนมเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยวัวนมจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง พันธุ์วัวนมที่อยู่ในเขตร้อนนะครับ เช่นพันธุ์เรซินดี้ ซาฮิวาลเป็นต้นนะครับ โดยมีจุดสังเกตใหญ่ๆก็คือมีโหนกหลังที่ใหญ่และทนต่ออากาศได้ดีนะครับ แต่มีข้อเสียก็คือให้วัวนมได้น้อย แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่ซนนะครับ ค่อนข้างดื้อ ประเภทที่สองก็คือพันธุ์วัวนมที่อยู่ในเขตหนาวหรือจะเรียกได้ว่าวัวนมยุโรปนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ง่ายๆก็คือ ให้สังเกตง่ายก็คือไม่มีโหนกหลังนะครับ จะเป็นหลังเนี่ยจะเป็นเส้นตรงยาวนะครับ แต่จะไม่ค่อยทนกับความร้อนนะครับ พันธุ์นี้ที่เด่นๆนะครับก็คือพันธุ์ขาวดำซึ่งก็เป็นลายวัวนมของเรานั่นเองนะครับ ขาวดำเนี่ยแหละครับ หรือชื่ออย่างทางการเนี่ยก็คือชื่อพันธุ์โฮสไตฟรีเชียนซึ่งผมก็อาจจะออกเสียงผิดนะครับ โดยเจ้าพันธุ์โฮสไตฟรีเชียนเนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากในประเทศฮอลแลนด์นะครับ ซึ่งที่มันได้รับความนิยมเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นพันธุ์ที่ให้น้ำนมได้เยอะมากๆนะครับ รูปร่างใหญ่โต โดยขนาดโตเต็มที่นะครับ ตัวผู้เนี่ยมีน้ำหนักถึง แปดร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัมเลยทีเดียว แล้วก็ตัวเมียเนี่ยครับมีน้ำหนักอยู่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม ซึ่งวัวพันธุ์นี้นะครับชอบอากาศหนาวนะครับ อุณหภูมิโดยส่วนใหญ่ที่เหมาะสมเนี่ยก็คือ ไม่เกิน ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเย็นมากๆนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ร้อนนะครับ วัวนมพันธุ์ฮอลสไตน์ฟรีเชียนเนี่ย ก็ ยากมากนะครับที่จะมาอยู่ในเมืองไทยได้เนาะ ก็เลยทำให้เกษตรกรไทยนะครับ นิยมที่จะนำพันธุ์ฮอลสไตน์ฟรีเชียนนะครับมาผสมกับพันธุ์พื้นเมืองของบ้านเราที่ทนความร้อนนะครับ โดยสัดส่วนระหว่างพันธุ์ฮอลสไตน์ฟรีเชียนกับพันธุ์พื้นเมืองของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพันธุ์ลูกผสมสายเลือดนี้เนี่ยนะครับจะให้น้ำนมเนี่ยเฉลี่ย ปีละ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันสองร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ พอเรารู้เรื่องเกี่ยวกับวัวนมคร่าวๆแล้วนะครับ เราก็มาดูสิ่งที่เป็นอีกสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือต้นทุนในการเลี้ยงวัวนมนั่นเอง โดยเรานะครับสามารถแบ่งออกไปได้ห้าอย่างนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ เงินทุนสำหรับซื้อวัวนม สองนะครับ เงินทุนสำหรับสร้างโรงเรือนหรือคอกวัวนะครับ โดยรอบ สามนะครับ เงินทุนสำหรับแปลงหญ้าหรือข้าวโพด สี่ เงินทุนสำหรับแหล่งน้ำนะครับ ถ้าไม่มีแหล่งน้ำก็ ยากนะครับสำหรับการที่จะทำการจัดการในฟาร์มนะครับ ห้าครับเงินทุนสำหรับค่าอาหาร วัวและค่าแรงอื่นๆต่างๆนะครับ เป็นต้น พอเราเริ่มคำนวณ ต้นทุนของเราได้แล้วนะครับ ที่เราได้กล่าวมาเนาะ พอถึงจังหวะที่เราจะต้องเริ่มเลี้ยงจริงแล้วเนี่ย เราจะ เริ่มเลี้ยงยังไงดีนะครับ ในการคัดเลือกวัวเข้าคอกอะเนาะ ผมก็สามารถแบ่งได้ออกมาเป็นสามวิธีหลักๆนะครับ ที่เราเราจะเริ่มเลี้ยงวัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง ซื้อแม่วัวพื้นเมืองนะครับ ก็คือบ้านวัวบ้านๆเรานี่แหละ โดยเน้นที่ลักษณะดีไม่เป็นโรค แล้วก็นำแม่วัวนะครับ ตัวเมียเนี่ยมาผสมเทียมกับวัวของพันธุ์ยุโรปนะครับ โดยใช้สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งนะครับ เราได้ลูกออกมาเนี่ย สายเลือดของวัวเนี่ยครับก็คือแบ่งกันคนละห้าสิบ ห้าสิบเนาะ ก็คืออย่างละครึ่งนะครับ ระหว่างยุโรปกับไทย เมื่อเราเลี้ยงได้ประมาณนะครับ สามสิบถึงสามสิบหก เดือนเนี่ย เราก็ได้ลูกตัวแรกนะครับ ซึ่งเป็นลูกของสายพันธุ์ที่เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ อะเนาะ ซึ่ง ลูกตัวนี้แหละครับ ก็จะเป็นลูกที่รีดนมวัวได้นะ เรามาต่อเลยนะครับ วิธีที่สองก็คือไม่ต้องไปผสมเองครับ ก็ซื้อลูกวัวนั่นแหละที่มันผสมมาแล้วนะ เรามาเลี้ยงต่อเลยนะครับ โดยใช้นมเทียมหรือเอ่อผงนมละลายน้ำนะครับ ให้กินนะในปริมาณจำกัด แล้วยังให้ทั้งอาหารข้น และก็หญ้านะครับ จนถึงหย่านมแล้วครับ แล้วก็ ผสมพันธุ์เทียมเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งท้องคลอดลูก หลังจากนั้นก็รีดนมได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ระยะเวลา สามสิบถึงสามสิบหก เดือนเหมือนกันนั่นเอง วิธีที่สามนะครับ ไม่ต้องแล้วครับ ผสมพันธุ์ ซื้อลูกวัว ซื้อแม่มันมาเลยครับ ไอสาวรุ่นเนี่ยครับ หรือว่าวัวสาวเนี่ยที่แบบเริ่มตั้งท้องแล้วครับ พอตั้งท้องเสร็จแล้วปุ๊บก็รีดต่อได้เลยครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้วิธีเสียเวลาเสียเวลาแต่วิธีนี้ก็มีข้อเสียก็คือ ใช้ต้นทุนสูงนะครับ แต่ก็ได้ผลตอบแทนที่รวดเร็วนะครับ หลังจากที่เราได้แม่วัวมาแล้วเนี่ยครับ เราก็มาถึงการดูแลนะครับ ลูกวัวในระยะแรกนะครับ ปกติแล้วนะครับ พวกเราเนี่ยก็จะให้ลูกวัวกินนมแม่นะครับ จนน้ำนมเหลืองหมดนะครับ หรือประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วค่อยให้กินนมเทียมนะครับ หรือผงนมละลายน้ำนั่นเอง จนถึงประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับ แล้วก็หย่านมไปนะครับ โดยวิธีการให้นมเนี่ยควรให้ปริมาณที่มันคงที่นะครับ หรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ เช่นลูกวัวมีน้ำหนัก สี่สิบ กิโล ควรให้นมวันละ สี่ กิโลนะครับ โดยแบ่งการให้นมเนี่ยเป็นสองช่วงก็คือ หนึ่ง ช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย จนหย่านมนะครับ ก็ควรให้อาหารสัตว์เล็กน้อยนะครับ พูดง่ายๆคือให้วัวนะครับมารู้จักกินหญ้าด้วยนะครับ ตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งอายุที่เหมาะสมนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อที่จะประหยัดนมแม่นะครับ ให้ได้มากที่สุดเนาะ การเลี้ยงวัวสาวหรือวัวรุ่นนะครับ เมื่อวัวนะครับได้อายุประมาณสี่เดือนนะครับวัวตัววัวเองนะครับสามารถกินหญ้าได้ดีแล้วนะครับเพราะระบบการย่อยอาหารเนี่ย ดีขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับจนถึงประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เดือนเนี่ยซึ่งถือว่าเข้าเกณฑ์การผสมพันธุ์ได้นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยวัวจะเจริญเติบโตอย่างเต็มที่นะครับและรวดเร็วมากๆควรจะให้อาหารผสมบ้างนะครับ เป็นวันละ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับและให้หญ้ากินเต็มที่ด้วยครับโดยวิธีการให้หญ้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะปล่อยให้กินหญ้าเองตามธรรมชาตินะครับในแปลงเพราะจะได้ให้วัวออกกำลังกายด้วยนะครับจะทำให้สุขภาพวัวเนี่ยแข็งแรงและดีขึ้นอีกนะครับ การเลี้ยงดูวัวรีดนมนะครับ โดยปกติแล้วนะครับวัวที่จะให้นมได้นะครับก็ต่อเมื่อหลังจากคลอดลูกเสร็จแล้วนะครับ แต่ถามว่ามันจะเป็นระยะเวลานานเท่าใดหรือว่าสั้นเท่าใดเนี่ยก็ขึ้นกับหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ก็ดีขนาดของแม่วัว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับโดยปกติเนี่ย แม่วัวจะรีดนมได้ประมาณ ห้าถึงสิบ เดือนนะครับโดยในช่วงแรกนะครับน้ำนมที่เป็นสีเหลืองเนี่ย ควรจะให้ลูกวัวกินเป็นดีที่สุดนะครับไม่ควรขายเป็นอันขาดนะครับ และในช่วงนี้เนี่ยควรให้แม่วัวนะครับทานอาหารอย่างเพียงพอแล้วก็เหมาะสมนะครับโดยภายหลังแม่วัวคลอดลูกประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ วันเนี่ยมดลูกจะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ แม่วัวจะเริ่มเป็นสัดอีกรอบนะครับ ถ้าแม่วัวนะครับแสดงการเป็นสัดหลังจากคลอดน้อยกว่า ยี่สิบห้า วันเนี่ยไม่แนะนำให้ผสมพันธุ์โดยเด็ดขาดนะครับเพราะมดลูกและอวัยวะต่างๆในระบบสืบพันธุ์เนี่ยเพิ่งฟื้นตัวใหม่ๆยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติในทางปฏิบัติส่วนใหญ่นะครับจะรอให้เป็นสัดครั้งที่สองนะครับจึงค่อยผสมพันธุ์ใหม่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบสอง วันหลังคลอดนะครับ เป็นสัดคืออะไร เป็นสัดนะครับก็หมายถึงว่าการที่ตัวเมียนะครับยอมให้ตัวผู้ผสมพันธุ์เนาะ หรือจะพูดได้ว่านะครับมีการตกไข่เกิดขึ้นเองโดยปกตินะครับวัวนมแต่ละรอบนะครับจะห่างประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันแต่ละวันจะใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งไข่จะตกหลังจากหมดการเป็นสัดนะครับประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงดังนั้นเวลาที่เหมาะสมที่สุดของการผสมพันธุ์ก็คือเวลาก่อนที่ไข่จะตกเล็กน้อย อย่างเช่นนะครับถ้าพบว่า วัวนะครับเป็นสัดตอนเช้าก็ควรผสมพันธุ์อย่างช้าช่วงบ่ายวันเดียวกันหรือถ้าเห็นวัวเป็นสัดตอนบ่ายหรือเย็นเนี่ยก็ควรผสมอย่างช้าเนี่ยก็คือเช้าของวันพรุ่งนี้ในตอนเช้านั่นเอง อาการของการเป็นสัดเป็นยังไง หนึ่ง ร้องผิดปกติ สอง อวัยวะเพศบวมแดง สาม ปัสสาวะทีทีหรือฉี่บ่อยๆนั่นเองครับ สี่ มีเมือกใสและเหนียวและออกมาจากช่องคลอด ห้า เบื่ออาหารไม่ค่อยอยากกินช่วงนี้ หก ถ้าเป็นแม่วัวที่ให้นมอยู่ปริมาณนมก็จะลดลงนะครับ เจ็ด ยอมให้ตัวผู้ขึ้นขี่หรือตัวอื่นขึ้นขี่ก็ได้นะครับ แปด จะเห็นมันนะครับ มีตาที่เบิกกว้าง แล้วก็ตื่นเต้นกว่าปกตินะครับ ขั้นตอนการรีดนม หนึ่ง เตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อโดยใช้น้ำยาคลอรีนเจือจางกับน้ำนะครับ สอง เตรียมอุปกรณ์การรีดต่างๆโดยทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยโดยใช้น้ำยาคลอรีนที่เจือจางแล้ว สาม ทำความสะอาดคอกวัวและคอกรีดวัว สี่ ล้างเต้านมวัวด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำยาคลอรีนพร้อมกับนวดเช็ดเบาๆบริเวณเต้านม ห้า ก่อนรีดควรเช็คว่ามีความผิดปกติของน้ำนมหรือรีดน้ำนมที่ค้างอยู่ในหัวนมทิ้งซะก่อนนะครับ หก ขณะที่ลงมือควรรีบรีดให้เร็วที่สุดนะครับ ปกติแล้วเนี่ย คุณจะรีดเสร็จภายในเวลา ห้าถึงแปด นาทีเท่านั้นนะครับ ต้องรีดนมให้หมดทุกเต้านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย น้ำนมหรือเต้านมเนี่ยจะอักเสบได้นะครับ เพราะมีน้ำนมที่ค้างเหลืออยู่เนาะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ทางรถไถแทรกเตอร์ อิเซกิ เจพีที แทรกเตอร์ นะครับ โคราชปากช่องลพบุรีลำลายเนาะ ก็นำบทความความรู้มาเสนอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้นะครับ สามารถคอมเมนต์หรือว่าแก้ไขรายละเอียดที่ผมตกหล่นไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ